ตัว ข้าวแล้ว ยังไม่กินข้าวลดหุ่น
หมดอะ
ขนาดน้อยอย่างเลยเนี่ย เที่ยงคืนกินต้มมาม่าอยู่ ต่างกันตรงไหนเนาะ
มาม่าหนูยังอยู่ใช่ไหม เนี่ย
กินหลายคนสีแซ่บ อยู่ดอกแม่นอยู่จ้า มันเกิดมาลง
ไซโก้มันนั่งมองนะ
กินหลายคน
แม่ให้ไซโก้ยังอะ
นั่นไงอาหารเม็ดอ้าวหมดแล้วเหรออาหารเม็ด
หมดนานแล้วหมดตั้งแต่เช้านั่นไงแม่เติมให้ยัง
โอ้ยลูกข่อย ลูกคออยู่ อ่ะมาเอา แค่หลายดอกแค่หลายจอนหลาย มาหลายไปไว้หมดอีกแล้วสู ว่าข้าวหมด
มีหาไม่หรอ
หืม
ไปนอน
ซื้ออะไร ผมซื้อมากินกินให้หมดก่อนเถอะ
นี่ไง
ขอยกินสองคนกะ กับหลาน อืม กินสองคนกับแสบเพื่อกัน อืม ผักกรอบๆระวังระ ลูกระเบิดลูกระเบิด
แม่กว่าจะได้รูปดาว
มันขายล่าสุดน่ะแต่พูดไอ้ไอ้เนี่ย ตั้งแต่ลอยกระทงพุ่น
อือหือเหนียว โดนลม
ยายในหมู่บ้านบ่เลย
อืม อืมซอยถึง ว่าไปเลยว่ามันขายหน่อยมันขายแจง
มันเฮ็ดแซ่บเด้
มันขายส่งภาษี เราไปขายโดนน่ะจะเริ่มหน้าตาแล้วเลยว่ะ เฮ็ดแหนมเอง
อยากกินมาก
ก็ไม่หยิบเอาอย่างเงี้ยตองเออไปทำอย่างนั้นมันก็เลอะเดี๋ยว
อืมกำลังจะชี้ให้แม่ตักไป
อะไร ในหม้อก็มี
เอา
ไป เดี๋ยวเวลาลงเวทีเลยพี่น้อง ขอบคุณ สวนข้าวหอม ขอบคุณ ทุกไลค์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณหนุ่มสกลพาเพลิน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาจ้า